สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อกนกวรรณแซ่อึ้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์จะจำได้หรือเปล่าอะค่ะ เมื่อประมาณกลางปีนะคะ เคยให้อาจารย์ช่วยตรวจดวงชะตาให้นะคะ ขอมาบอกอาจารย์นิดนึงละกัน <laughs> ที่อาจารย์ดูดวงให้หนูว่าควรจะย้ายสาขาเดี๋ยวพอประมาณสิ้นปีเนี่ยจะได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนตำแหน่ง ทุกอย่างเป็นไปตามที่อาจารย์พูดหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงให้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม อาจารย์ทายเป็นรายเดือนมาเลยว่าเดือนนี้จะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง ระวังอะไร จะเจอควรจะย้ายสาขาแล้วย้ายไปจะเป็นยังไง จะเจอคนที่เราไม่ชอบ จะเจอคนที่เขาไม่ชอบเราด้วย อยู่ดีๆก็ถูกไม่ชอบโดยที่ไม่มีสาเหตุ อยู่ดีก็ถูกเกลียดโดยที่ไม่มีสาเหตุ คืออาจารย์พูดไว้ทุกอย่างที่อาจารย์พูดที่อาจารย์ทำนายอะค่ะ มันเกิดขึ้นจริงหมดทุกอย่างเลยอะค่ะอาจารย์ ตั้งแต่เดือนมกราถึงนี่เลยค่ะ ธันวาคมปี 60 จนสิ้นปีเนี่ยค่ะ หนูว่าอาจารย์ดูดวงแม่นมากเลยค่ะ เกิดมาไม่เคยเจอใครดูแม่นแบบนี้อะค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบดูดวงนะคะ ที่ไหนว่าแม่นที่ไหนว่าดูตรงทุกอย่าง หนูก็ไปดูหมดเลยค่ะ แต่ว่าไม่เคยเจอที่ไหนแม่นเท่าอาจารย์เลยค่ะ ก็ปีนี้เลยตั้งใจว่าจะให้อาจารย์ช่วยตรวจดวงชะตาให้อีกสักครั้งหนึ่ง <laughs> คงไม่ใช่ครั้งเดียวค่ะ คงจะเป็นตลอดชีวิตเลยอะค่ะ ก็ปีนึงก็จะรบกวนให้อาจารย์ช่วยตรวจดวงชะตาให้ จะได้ดูเป็นแนวทางว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง เอาไว้ใช้เนาะ เผื่อมีอะไรดีไม่ดีจะได้ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขได้ถูกได้ทันท่วงที ยังไงก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอะค่ะอาจารย์ จำได้เปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าอาจารย์แม่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์